คัพเค้กหมวกซานตาคลอสกับต้นคริสต์มาสนะคะ เหมาะกับเทศกาลนี้ที่สุดแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณเล็กมาชวนเพื่อนๆทำคัพเค้กค่ะ คัพเค้กของเราวันนี้นะคะ จะเป็นคัพเค้กหมวกซานตาคลอสค่ะ น่ารักมาก และที่สำคัญนะคะคือว่า คัพเค้กเล็กเนี่ยทำง่ายมาก เป็นคัพเค้กช็อกโกแลตนะคะ มีแค่ของเปียกกับของแห้ง2อย่างเท่านี้เองค่ะ มาดูในส่วนของของแห้งนะคะ ก็จะมีผงโกโก้ มีแป้ง มีน้ำตาล มีเบกกิ้งโซดาค่ะ แล้วก็มีผงฟู เกลือนิดหน่อยนะคะ เราจะผสมส่วนของของแห้งเข้าด้วยกันก่อนค่ะ พอของแห้งเราเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยส่วนผสมที่เป็นของเปียกค่ะ ก็ได้แก่ นมน้ำมันแล้วก็ไข่นะคะ มีแค่นี้เองค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ก็จะยากนิดหน่อยนะคะแต่ก็จะแป๊บเดียวละค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเข้ากันได้ เพราะว่าของแห้งเราเนี่ยจะเป็น ของแห้งที่โมเลกุลเล็กมาก แป๊บเดียวก็เข้ากันได้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะเติมน้ำร้อนลงไปเลยค่ะ น้ำร้อนยังมีควันอยู่เลยนะคะ แล้วก็คนค่ะ ถ้าคุณเล็กจะบอกว่าเสร็จแล้วเพื่อนๆจะขำไหมเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ ถึงเขาเหลวๆแบบนี้นะคะ แต่เขาจะขึ้นฟู ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะไปหยอดใส่ถ้วยคัพเค้กของเรานะคะ ก็จะใส่ถ้วยหลายๆสีนะคะ จะได้ดูไม่เบื่อค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้เป็นรอยเลอะแบบนี้นะคะ เราสามารถใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ ใส่ถุงบีบแล้วก็มาหยอดใส่ ถ้วยเราก็จะสะอาดมากเลย แต่ว่า เรียกว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปอบ พอเขาสุกแล้วเราก็สะกิดออกได้นะคะ ก็เลยใช้สกู๊ปไอติมค่ะตัก วันนี้คุณเล็กใส่ถ้วยเล็กนะคะ ได้15ถ้วยเลย แต่ถ้าเพื่อนๆใส่ถ้วยที่มีปากกว้างประมาณ5เซนครึ่งอะค่ะ ก็จะได้ประมาณ10ถ้วยนะคะ แล้วก็ถ้วยน้ำใส่ลงไปด้วยเพิ่มความชื้นให้กับ เค้กนะคะ ไปค่ะไปอบกันค่ะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาแต่งหน้ากันเนาะ เดี๋ยวเราให้เค้กเราเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยมาบีบหน้ากัน
เราจะรอให้เค้กเย็นก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาตีวิปครีมแต่งหน้าเค้กกันค่ะ วิปครีมนี้เราจะเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ รวมทั้งตะกร้อด้วยค่ะ คุณเล็กจะแช่ตู้เย็นให้เขาเย็นจัดๆนะคะ จะได้ตีได้ขึ้นดีเลยค่ะ ตีให้เขาเป็นยอดแข็งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตะล่อมอีกทีนึงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะใช้พายเนี่ยแหละค่ะ ตะล่อมเขาอีกทีหนึ่ง เขาก็จะอ่อนตัวลงค่ะ นิดนึง เพราะว่าเราต้องการยอดแข็งๆ ไปบีบบนหน้าเค้กอะนะคะ เดี๋ยวเขาไม่อยู่ทรงค่ะ อันนี้เราก็เอามาใส่ในถุงบีบนะคะ วิปครีมสีขาวคุณเล็กจะเอาไว้สำหรับ บีบเป็นฐานของเค้กค่ะ บีบลงไปแล้วก็จะเป็นทรงแบบฐานของหมวกซานตาคลอสนะคะ บีบง่ายๆเลยค่ะ แค่บีบให้เป็นวงกลมเฉยๆ ก็ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาสตรอเบอรี่ค่ะ มาตัดตรงก้นออกนะคะ แล้วก็จะคล้ายๆหมวกละ เราก็จะมาวางบน วิปครีมของเราอีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้ก็จะคล้ายหมวกมากขึ้นแล้วค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ง่ายมาก ตอนนี้เราก็เอาใช้วิปครีมสีขาวนั่นแหละค่ะ มาตกแต่งตรงปลายหมวกซานตาคลอสนะคะ บีบยังไงก็ได้ค่ะ สไตล์ของเราเลย แค่นี้ก็จะเป็นหมวกซานตาคลอสง่ายๆแล้วค่ะ
เราก็จะได้คัพเค้กหมวกซานตาคลอสน่ารักน่ารักไปอย่างหนึ่งแล้วนะคะ น่ารักไหม เราพักตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเราไปทำต้นคริสต์มาสกันค่ะ
คุณเล็กใช้สีเขียวเข้มค่ะ ใส่ลงไปในวิปครีมเลย แล้วเราก็ผสมผสมกันนะคะ เสร็จแล้วก็มาบีบให้เป็นต้นไม้ค่ะ ก็บีบไม่ยากเหมือนกันอีกละค่ะ คุณเล็กไม่ทำอะไรยากอยู่แล้วเนาะ เพื่อนๆทำตามง่ายๆได้เลย ก็แค่บีบให้เป็นวงกลมซ้อนกันแค่นั้นนะคะ เนี่ยแล้วก็ไล่ขึ้นมาค่ะ ปื๊ด แค่นี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสของเราแล้วค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็จะตกแต่งด้วย เกล็ดน้ำตาลค่ะ จะเป็นสีสันอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ตามเทศกาลเลยค่ะ เพราะว่า ตอนนี้เป็นเทศกาลแห่ง การเฉลิมฉลองอะนะคะ สีแดงสีเขียวสีขาวสีฟ้าได้หมดเลย หรือจะเป็นเกล็ดน้ำตาลเป็นเม็ดมุกได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ
แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักไหมคะ พอดีกล้องคุณเล็กเนี่ย อีกตัวหนึ่งเขาไม่ได้ถ่าย คุณเล็กก็ลืมกดถ่ายก็เลยได้มุมนี้มานะคะ แต่เดี๋ยวเพื่อนๆดูตอนสุดท้ายนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะสวย น่ารักค่ะ ซึ่งมันก็เป็นไอเดียของแต่ละคนน่ะนะคะ ถ้าเกิดเราทำใครคิดอะไรได้ก็ใส่ลงไป มันก็จะเพิ่มความน่ารักเป็นเอกลักษณ์ของตัวเราเองอะค่ะ เนี่ย เสร็จแล้วคุณเล็กก็มาจัดให้เพื่อนๆดูนะคะ หมวกซานตาคลอสกับต้นคริสต์มาสค่ะ น่ารักเลยทำได้ง่ายๆ ง่ายจริงๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกวัยเลยค่ะ ทำได้หมดเลย โดยเฉพาะสวนะคะ ทำให้ลูกหลานเราทานในวันคริสต์มาสค่ะ ง่ายมาก แล้วก็ น่ารักด้วย เพื่อนๆให้ลูกหลานมาช่วยตกแต่งก็ยิ่งดีเลยค่ะ ทำง่ายๆแบบนี้อย่าลืมไปทำนะคะ วันนี้คุณเล็กไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ